สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะมาพบกับ EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ที่เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปกิน จะไปกินอะไรนั้น ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะมากินสลัดกันนะคะ นี่ดูหน้าตาซะก่อน จะเอียงให้ดูเยอะกว่านี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะหกซะก่อน อันนี้นะคะเป็นสลัดแถวบ้านนะคะ ก็คือสั่งซื้อมา ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไง แล้วก็เขาใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ เป็นสลัดอกไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ในเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยที่เขาใส่มาก็คือจะเป็นอกไก่ที่เขานึ่งไว้แล้ว น่าจะหมักด้วยใส่พริกไทยดำอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีผักกรีนโอ๊ตหรือผักสลัดเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็เขาจะใส่มะเขือเทศเข้าไปด้วย มีแครอทด้วยนะจ๊ะ มีอะไรอีกนะ บรอกโคลี่ค่ะ มีแตงกวา แล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อยู่ข้างในนี้นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มาค่ะ เรามากินกันเลย ใช้มือเนี่ยแหละ จกเข้าไป น้ำจิ้มเขาอะโคตรอร่อยเลย อร่อยมาก
I believe I can fly.
อร่อย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปไหนไกลแล้วค่ะ แค่ สั่งกดในไลน์แป๊บเดียวเขาก็มาส่งแล้วจ้า
I believe I can fly.
จริงๆเนี่ยสลัดจะอร่อยได้ก็อยู่ที่น้ำจิ้มจริงๆนะคะ ถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยเนี่ย ทุกอย่างก็จะไม่อร่อยหมดเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวการกินสลัดผักนะคะ ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า